สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เก้า วันนี้จะมีข่าวดีเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติฟังเป็นแนวทางก็พอ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดี มันก็อยู่ที่ตัวเราเองนะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมดสองสำรับนะคะ มาดูกันว่าจะมีข่าวดีเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Delight Perseverance Empowerment Revelation Empress นะคะ Page of Pentacles Queen of Wands สิบถ้วยนะคะ แปดไม้เท้า เป็นพลังงานของความสุข ความสงบร่มเย็นนะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะคะ มีดวงของการได้รับความเมตตาเอ็นดู ทำอะไรก็ตามนะ ก็จะได้รับแรง support นะ ได้รับกำลังใจที่ดี หรืออาจจะได้รับคำปรึกษาที่ดีก็ได้นะคะ มีคนเข้าใจคุณ คอยช่วยเหลือคุณนะคะ คอยเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ ใครที่ดีกับเรานะ เราก็ต้องดูแลคนเหล่านั้นให้ดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว คนรักนะของเราหรือเพื่อนนะคะ เพื่อนฝูง คนที่ดีกับเรานะ เราก็ต้องทำความดีตอบแทนกลับไปนะ ความรู้จักบุญคุณคนมันก็จะยิ่งทำให้คุณได้รับความรักความเมตตาเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีดวงของ การได้รับความเมตตานะจากเหมือนมีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ผู้ใหญ่นะที่เป็นผู้หญิงนะที่สูงอายุสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ คือถ้าเรามีปัญหานะที่อยากจะขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือ สามารถจะไปเข้าหาบุคคลเหล่านี้ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณแม่นะคุณป้าคุณย่าคุณยายหรือญาติผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณที่เราสามารถไปขอความช่วยเหลือได้นะคะ ก็จะได้รับความอนุเคราะห์นะได้รับความเมตตาที่ดีมากๆทีเดียวนะชีวิตช่วงนี้คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ เหมือนมีความสบายอกสบายใจก็ได้นะ ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอเจอ มันกำลังคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ คุณสามารถจะจัดการสิ่งไม่ดีนะต่างๆในชีวิตให้มันจบสิ้นไปได้ ปัญหาที่มันคาราคาซังก็จะได้รับการแก้ไขนะคะ อะไรที่มันติดขัดในชีวิต มันก็จะราบรื่นนะทางสะดวกขึ้น เหมือนเป็นราศีที่กำลังจะทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้เกิดความสำเร็จ หรือเจอสิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความก้าวหน้า มีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เป็นดวงชะตาที่กำลังได้เจอสิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิต หรืออาจจะเป็นข่าวดีอะไรบางอย่างที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ที่ทำให้คุณมีความสุขก็ได้นะคะ อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของงานใหม่ๆนะงานโปรเจกต์ใหม่ หรืออาจจะธุรกิจนะที่คุณกำลังอาจจะทำก็ได้นะคะ อาจจะก่อเกิดเป็นความสำเร็จหรือไปได้ดีมากๆ หรือไม่อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องเงินก็ได้นะ หวังเงินอะไรไว้มีโอกาสที่จะได้นะคะ อาจจะเป็นเงินที่คุณนำไปลงทุนเพื่อต่อยอดนะให้มีกำไรให้ได้รับผลตอบแทนนะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังด้วยนะคะ แล้วก็จะได้เจอโอกาสในการทำเงินใหม่ๆ มีเงินเข้ามาจากหลากหลายช่องทาง แต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่ามันเงินที่ได้มาเนี่ยมันก็มาจากความเพียรพยายาม ความขยันทำงานนะด้วยตัวของคุณเองด้วยนะคะ ก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของเราซะส่วนใหญ่นะถ้าไม่ทำงานไม่ลงมือทำเงินก็ไม่มีเข้ามานะคะนะก็ต้องเสียเหงื่อกันหน่อยนะแต่ว่าผลตอบแทนที่ได้รับกลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอนทีเดียวนะคะ แล้วก็มีไพ่นะ Queen of Wands นะคะ เหมือน มีดวงนะที่โดดเด่นในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ยิ่งถ้าชาวราศีมีนนะที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นมาก ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง บางท่านอาจจะเป็น หัวหน้าครอบครัวก็ได้นะคะ เป็นผู้หญิงแกร่งนะที่เก่งทั้งงานในบ้านนะงานนอกบ้าน งานนอกบ้านก็อาจจะมีตำแหน่งงานที่สูงส่งก็ได้ อาจจะเป็นหัวหน้า เป็นผู้จัดการ เป็น ซี อี โอ ที่มีอำนาจนะคะในการปกครองนะอำนาจในการบริหาร อาจจะมีลูกน้องในการควบคุม แล้วก็มีโอกาสได้สร้างบารมี สร้างชื่อเสียง สร้างความสำเร็จมากมายเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าเป็น working woman เลยนะคะ ผู้หญิงเก่งนะ ผู้หญิงแกร่งเลยช่วงนี้ หรือไม่นะคะ อาจจะมี ดวงที่ผู้หญิงนะคอย support หนุนดวงให้กับคุณอยู่ก็ได้นะคะ ก็ ก็เหมือนไพ่ Empress เลยนะ มีดวงนารีอุปถัมภ์ที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะ ได้บ้านใหม่หรือไม่อาจจะเป็นอสังหานะคะ ทาวน์เฮาส์ที่ดินคอนโดก็ได้นะคะเป็นที่อยู่อาศัยใหม่ที่มันจะทำให้คุณสุขสบายขึ้นบางท่านอาจจะมีครอบครัวใหญ่ขึ้นก็ได้กำลังสร้างครอบครัวก็มีความคิดอยากจะได้ที่อยู่อาศัยที่มันกว้างขวางขึ้นนะคะก็มีโอกาสที่จะสมหวังด้วยนะหรือไม่อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงปรับปรุงบ้านนะคะะอย่างเช่นถ้าเรามีบ้านที่มันอาจจะทรุดโทรมเราอาจจะวางแผน เก็บเงินนะหรือหรือนำเงินไปต่อเติมบ้านไป รีโนเวทบ้านใหม่ก็ได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ทำนะสมหวังคือจะหาเงินได้แล้วก็มาซ่อมแซมปรับปรุงบ้านให้เป็นไปอย่างที่คุณต้องการนั่นเองนะคะเหมือนสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราปรารถนามีโอกาสที่จะเป็นจริงมีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะก็มาจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณเองนะบางทีการที่คุณ มีความแอคทีฟนะคะมีความกระตือรือร้นนะหรือ แสวงหานะสิ่งดีๆให้กับตัวคุณนั่นแหละที่มันจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นดวงที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะมีการพัฒนาหรือได้ทำอะไรใหม่ๆที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะสิ่งใหม่นั้นมันอาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของคุณเติบโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นนะคะดังนั้นก็ให้โอกาสตัวเองในการลองทำอะไรใหม่ๆดูลองปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดนะหรือบางทีเราอาจจะต้องคิดนอกกรอบทำในสิ่งที่มันท้าทายเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้คุณได้รับความสำเร็จในแบบที่คุณไม่เคยได้มาก่อนนะคะถ้าเราอยากได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้เราก็ต้องนะลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำก็จะทำให้คุณสมหวังนะดังที่ใจคุณปรารถนาด้วยนะคะแล้วก็เป็นดวงนะที่คุณจะมีความสุขกับสิ่งที่ทำด้วยนะคะ คุณอาจจะได้ทำงานที่คุณรักทำงานที่คุณมีความถนัดนะเป็นงานที่คุณได้ร่ำเรียนมาก็ได้นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีผลงานนะที่เป็นของตัวคุณเองใครที่ทำงานแบบ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะคะของใครหลายคน เรียกได้ว่าอาจจะเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระก็ได้นะก็ถึงเวลาแล้วนะเป็นเวลาที่คุณจะได้เปิดตัวนะคะมีผลงานเป็นของตัวคุณเองได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นหรือผลงานนั่นแหละที่มันจะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะนะอยู่ๆผลงานของเรามันก็เป็นไวรัลนะสร้างชื่อเสียงสร้างผลกำไรมากมายเลยทีเดียวคือบางทีคนเรามันจะเด่นจะดังจะสำเร็จมันก็เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะนะดังนั้นนะเราก็ต้องมุ่งมั่นนะตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดนะคะถ้าเรา หมั่นพัฒนาตัวเองมีความอดทนพยายามนะเชื่อเลยว่าคุณก็เป็นคนที่สำเร็จนะประสบความสำเร็จคนหนึ่งเลยนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีไฟมีพลังหรืออาจจะมี passion อะไรใหม่ๆมีแรงบันดาลใจที่ดีอาจจะมีเป้าหมายใหม่ๆเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะถ้าเรามีเป้าหมายอะไรบางอย่างแล้วขอให้ลงมือทำนะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้คุณต้องเผชิญอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณไม่ละความพยายามมีความตั้งใจทำนะคะมีวินัยกับตัวเองนะคุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่เหมือนโชคชะตากำลังเปิดรับนะคะเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณมากมายทั้งความสำเร็จเงินทองโชคลาภต่างๆรวมถึงนะความรักด้วยนะคะก็เหมือนจะเป็นดวงที่จะมีความรักที่มันดูสดใสนะมีความสุขมากขึ้นความรักสำหรับคนมีคู่นะคะมีโอกาสได้สร้างครอบครัวที่มีความสุขนะมีทรัพย์สินร่วมกันหรือไม่อาจจะทำธุรกิจด้วยกันก็ได้นะคะเป็นหุ้นส่วนชีวิตแล้วก็เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจด้วยนะช่วยกันทำมาหากินเหมือนเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะคู่ทุกข์คู่ยากนะยามสุขก็สุขด้วยกันยามทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันนะคะรักกันเหนียวแน่นดีมากๆแม้ว่ามันอาจจะมีแบบทะเลาะกันไม่เข้าใจกันบ้างนะแต่สุดท้ายแล้วคุณสองคนก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้นะก่อเกิดเป็นความรักที่อุดมสมบูรณ์มีความสุขนะดั่งไพ่ Empress แล้วก็ไพ่สิบถ้วยด้วยนะคะมันเป็นความสุขนะอย่างที่คุณได้วาดฝันเอาไว้นั่นเองนะคะหรือถ้าเป็นคนโสดนะก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจเจอคนที่เรารู้สึกถูกชะตาเหมือนเราจีบใครแล้วก็จีบติดนะคะเขาคนนั้นนะอาจจะกำลังสนใจคุณอยู่ก็ได้เพียงแต่ว่าอาจจะรอคุณเปิดเผยความในใจเหมือนต่างคนก็อาจจะยังกักกักกันอยู่นะคะแต่พอเหมือนเรา แสดงตัวหรือมีความชัดเจนมากขึ้นนะเขาคนนั้นก็พร้อมที่จะ รับเราเข้าไปอยู่ในหัวใจก็ได้นะคะอาจจะรู้จักกันจากการเป็นเพื่อนนะจากการทำงานด้วยกันเจอหน้ากันบ่อยๆมันก็ก่อเกิดเป็นความรู้สึกทีละเล็กทีละน้อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะคือถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดใจ ให้ใครคนนึงเข้ามาในหัวใจนะก็มีโอกาสที่จะหายโสดสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะนะก็เป็นช่วงที่เหมือนหลายเรื่องเลยอ่ะมันเป็นข่าวดีเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะคะแต่สิ่งดีๆที่อาจารย์กล่าวมานี้นะข่าวดีต่างๆมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเรานะไม่ขยันนะคะไม่พยายามไม่มีความอดทนนะความสำเร็จสิ่งดีๆมันก็คงจะเกิดขึ้นได้ยากดังนั้นนะเราอยากจะได้อะไร อยากจะสำเร็จอะไรก็ขอให้ลงมือทำนะคะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตไปสู่สิ่งดีๆมากมายเลยทีเดียวนะคะนะก็เป็น พลังงานดีๆนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน แล้วก็เป็นราศีนะที่จะได้รับคำอวยพรอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณเทวดานางฟ้านะที่คอย ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณทำอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จนะหรือชีวิตจากที่ดูเหมือนจะตกต่ำนะก็ได้รับนะคะความช่วยเหลือเข้ามาโดยทันทีเหมือนมีพลังวิเศษนะที่คอยช่วยเหลือคอย support คุณอยู่ก็ได้นะคะก็ขอให้คุณกระทำแต่ความดีคิดดีทำดีเข้าไว้ถ้าเราเชื่อมั่นในความดีนะชีวิตของคุณไม่ว่าจะเจอสิ่งใดก็ตามก็สามารถแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะก็หาเวลาไปทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะหรืออาจจะไป เป็นอาสาสมัครช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะคะนะการแบ่งปันสิ่งดีๆนะถ่ายทอดส่งต่อให้กับคนอื่นก็เป็นการได้สร้างพลังงานดีๆให้กับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นด้วยนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วยนะคะใครกดติดตามแล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภนะเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนแล้วก็ขอให้ได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ